เราอยู่กันเกือบสามสิบคนเนี่ย ก็ให้ทำความรู้สึกเหมือนไม่มีใครอยู่สักคน เหมือนห้องนี้มันว่างนะ ว่างเหมือนไม่มีใครอยู่ โดยที่สุดคือว่างจากความรู้สึกว่ามีตัวตนนั่นแหละ นะ คือมองเห็นก็คือทุกสิ่งทุกอย่างในนี้ว่างเปล่า คือสิ่งที่ปรากฏอยู่คือสักแต่ว่ารูปสักแต่ว่านามว่างเปล่า สิ่งที่ได้ยินสิ่งที่สัมผัสไม่มีอะไรมีแต่รูปและนามเกิดขึ้นและดับไปมีแต่ความว่างเปล่า ไม่มีอะไรค้างอยู่ในจิตในใจ พอเราอยู่กับอารมณ์แบบนี้ เราก็จะรู้สึกว่า <coughs> มีแต่ความสงบเย็น กายเย็นจิตใจก็เยือกเย็น กายสบายจิตใจก็สบาย กายเบาจิตเบา ทำอะไรก็เบาๆนะจะเปิดประตูบางทีก็ค่อยๆเปิดนะ พอได้ยินเสียงมันดังก็รู้สึกว่าเนี่ย มันเกิดขึ้นจาก การที่เราไม่มีสติแล้วค่อยๆเปิดเบาปิดเบา นะเดินก็เหมือนกันนั่งก็เหมือนกัน พอเราฝึกสำรวมอย่างนี้เราจะเห็นว่า ความสำรวมระวังเนี่ย ทำให้กำลังสติของเราเนี่ย มันมีกำลังมากขึ้นมากขึ้นนะความสำรวมระวัง แล้วก็จะทำให้เรามีความรอบคอบมากขึ้น สติทำงานต่อเนื่องมากขึ้น เพราะนั้นการสำรวมอินทรีย์เนี่ย จึงเป็นเบื้องต้น นะเขาเรียกว่าการสำรวมอินทรีย์เนี่ย มันเป็นเบื้องต้นที่ช่วยให้ กิเลสทั้งหลายเนี่ยมันสงบระงับลงไป โดยเฉพาะกิเลสหยาบๆนะ อาศัยการสำรวมอินทรีย์ เมื่อเราสำรวมอินทรีย์ได้ศีลของเราก็บริสุทธิ์ นะ ที่เราศีลขาดทะลุด่างพร้อยอยู่เรื่อยๆเพราะเราไม่สำรวมอินทรีย์ คำว่าสำรวมอินทรีย์เนี่ยไม่ใช่ว่าสำรวมแค่ทางกายทางวาจานะ รวมถึงอายตนะทั้งหมด ตาหูจมูกลิ้นกายใจนะเรียกว่าสำรวมอินทรีย์